ผมสวัสดีครับลุงพร้อมครับ ครับเรามีนัดกันนะลุงพร้อมนะที่นาวาพิทยาคม 7 มีนาคม 7 มีนาคม ช่วงเช้านะครับเราจะไปแสดงความยินดีกับคุณครูที่มีผลงานระดับประเทศนะครับใครเป็นใครเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ มาที่ปฏิทินการสอบครูผู้ช่วยกรณีทั่วไปลูกหลานตอนนี้กำหนดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกหลานที่จะเป็นครู นะครับโดยท่านการุณสกุลประดิษฐ์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกว่า กรณีการสอบครูผู้ช่วยกรณีทั่วไปนะครับได้กำหนดปฏิทินเรียบร้อยแล้วดังต่อไปนี้รับสมัครสอบแข่งขันวันที่ 29 มีนาคมถึง 4 เมษายนไม่เว้นวันหยุดราชการ ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ 10 เมษายนสอบข้อเขียน 22 เมษายนนะครับสอบความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง 23 เมษายน แล้วก็จะมีการประกาศผลการสอบแข่งขันภายในวันที่ 28 เมษายนเรียกว่าการสอบบรรจุครูครั้งนี้นะครับท่านเลขาบอกว่าจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนเปิดภาคเรียนใหม่ นะครับเนื่องจากการสอบเช่นเดียวกันนะครับการรับสมัครคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งครูผู้ช่วยกรณีพิเศษนะครับและตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่ทำหน้าที่ผู้ฝึกสอนกีฬาเซปักตะกร้อของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครพนมของเราวันนี้ก็วันสุดท้ายนะลูกหลานนะวันสุดท้ายแล้วซึ่งดูจากข้อมูลแล้วนะครับการรับสมัครนั้นนะครับมีทั้งหมด55อัตราที่รับแต่ยอดณเวลานี้นะครับคนสมัคร145คนคอมพิวเตอร์ยังอันดับหนึ่งนะครับมีคนสมัคร44คนสังคมศึกษา28คนวิทย์ทั่วไป15คนวันนี้วันสุดท้ายแล้วลูกหลานก็ไปก็แล้วกัน นะครับวันที่28กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้นะครับถึงวันพรุ่งนี้1มีนาคมก็จะมีการประชุมผู้อำนวยการเขตพื้นที่ทั่วประเทศนะครับทั้งประถมมัธยม ที่โรงแรมปรินซ์พาเลซกรุงเทพมหานครซึ่งเรื่องที่น่าสนใจที่ผู้อำนวยการเขตจะต้องไปรับรู้ก็คือเรื่องการรับรู้ข้อมูลด้านชุมชนแห่งการเรียนรู้วิชาชีพหรือว่าที่กำลังฮอตนะครับ PLC Professional Learning Community นะครับเรื่องการบริหารจัดการระบบประชารัฐในเขตบริบทพื้นที่และก็นโยบายอีกหลายๆนโยบายนะครับที่ทางผอ.เขตพื้นที่จะต้องไปรับมาแล้วก็มาสู่การปฏิบัติที่โรงเรียนและก็วันนี้นะครับวันนี้ 28 กุมภาพันธ์เรียนเชิญคุณครูท่านผู้บริหารนะครับได้ชมการถ่ายทอดสดการประชุมครั้งนี้ นะครับผ่าน OBEC TV ออนไลน์สำหรับโรงเรียนที่มีเครื่องรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับผ่านดาวเทียมก็รับชมทางโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง OBEC Channel นะครับตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.นะครับสปป.นครพนมเขต 2นะครับจะมีการจัดประชุมขับเคลื่อน โรงเรียนสุขาภาวะนะครับหลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยนครพนมได้นำคณะไปศึกษาดูงานนะครับในวันที่ 14-17 กุมภาพันธ์ ที่บุรีรัมย์ศรีสะเกษมันก็จะมีการตั้งวงสนทนากันนะครับในเรื่องการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะเพื่อที่จะดำเนินการในระดับโรงเรียนนะครับให้เป็นในแนวเดียวกันนะครับเพราะนั้นก็เชิญผู้บริหารทุกท่านนะครับโรงเรียนสุขาภาวะเขต2นะครับในวันที่3มีนาคมก็จะมีการตั้งวงกันนะครับก็แจ้งข่าวมรณานุสตินะครับการมรณภาพของเกจิอาจารย์ดังของ บ้านนาทมนะครับบ้านนาทมนะก็คือพระครูรัตนธรรมพานีหรือว่าท่านพระอาจารย์สนั่นนะฮะตอนนี้ศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าธรรมธาราม บ้านนาทมเรียนเชิญที่ท่านที่เคารพรักก็แล้วกันนะครับวันนี้28ก็จะเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมก็เป็นนายอำเภอนาทมข้าราชการปกครองวันพรุ่งนี้1มีนาคมก็ท่านวีระนะครับเลิกวณิชกุลพร้อมภรรยา นายอำเภอพรรณานิคมนะครับวันนี้ท่านผู้การสมพงษ์แจ้งข่าวมานะครับวันนี้โรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคมนะครับทำบุญครบรอบ25ปี เรียนเชิญทุกท่านกันแล้วกันนะครับวันพรุ่งนี้นะครับบุญพระเวทวัดศรีสมบูรณ์อำเภอศรีสงครามยิ่งใหญ่ตะการตาก็แล้วกันมาชมนะครับ ปิดท้ายข่าววันนี้ เมื่อวานนี้นะครับก็ชื่นชมยินดีกับท่านผู้อำนวยการดร.อมรรัตน์เชิงหอมนะครับ คุณครูโรงเรียนบ้านหาดแพงหาดแพงวิทยาเมื่อวานนี้มีการ รับการประเมินโรงเรียนสุจริตพระราชทาน ด้านความโปร่งใสนะครับท่านผู้อำนวยการอมรรัตน์ฝากขอบพระคุณท่านผู้บริหารผู้นำชุมชนที่ไปร่วมให้กำลังใจเมื่อวานนี้ครับลุงพองครับสวัสดีครับ